กลับมาดูครับ
ไปเลยลูกไปเลยไปเลย ไปเลยจ้าไปเลย เอาพี่บาส บาส ไปจับลูกจับ เข้าเข้า ไม่มี บาส โบนัสมึงเอ๊บาสเอาหน่อยลูกบาสเอาหน่อยบาสเอาหน่อยลูกบาส บาสโอ้ย
คูก้าฟอเรสนะครับ บอลมาอยู่หมายเลข6นะครับเปิดมาให้หมายเลข13ยิง เท้าซ้ายครับ สามประตูแล้วหมายเลข6ยิงเข้าไปเลยครับ2-1ครับ เคลียร์มาครับสำหรับวัดบึง วัดบึงครับได้ยิงกระชากมา เก๋
ดี ดี บาสเอาบาส
คูก้าฟอเรสนะครับ เอายิงเลยครับยิงเข้าไปติดวัดบึงหมายเลข30นะครับ บอลยังอยู่ที่วัดบึงครับกระชากบอลออกแต่บอลเข้ากองกลางเลี้ยงบอลไปโดนสกัดโดยหมายเลข2ครับเป็นลูกฟรีคิก เล็ก โยนเข้าไป ไม่ได้ครับตัวนี้เล็กเล็กใจโตครับเอ้าเปิดบอลไม่เปิดครับ เลี้ยงบอล โดนหมายเลข37ตัดได้ ได้ครับบอลอยู่ที่ภูเขาจังหวะทางขวา ขวาตัดเข้าไปได้เย้ โอ้ เสียดายครับ บอลพุ่งได้แรงมากนะครับแต่ไม่ตรง สากรนะครับ ครับมาดูในสนามหญ้าจริงครับ สกอร์ครับอินฟินิตี้ยังนำอยู่ครับ2-1เอ้า มาดูที่คูก้าพอเลสครับ ยิงไป แบ็คขวาทุ่มเข้ามาตรงกลางติดไหมครับเปิดบอลมาติดผู้รักษาประตูลูกนี้เบามาก ครับสำหรับคูก้าพอเลสครับ วินเนอร์ครับยังได้บอลเป็นหมายเลข7แบ็คขวาเปิดบอลมา ครับ มาติดต่อรับได้ที่ ประธานพ่อฮอนด้านะครับ และ ผู้ประกอบเสริมของโค้ช นะครับหรือผู้ปกครองด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนบุตรหลานของท่านนะครับ
ขาดกันเกินนะครับน้ำหนักนะฮะ
หาเวลาทุ่มดูด้วยว่าอย่าเข้าในเส้นเหยียบเส้นได้
ไหลแล้วครับ เริ่มเกียร์แล้วลูกเตียครับบุกเข้ามาแล้วครับตอนนี้คูก้า 8 ปีครับพลิกบอลขึ้นมาแล้ว พลิกบอลขึ้นมาข้างบนหลอกข้างออกขวาครับพลิกออกขวาอีกที ริมเส้นคัดเข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห ยิงเข้าสามเหลี่ยมเลยครับตอนนี้ไอ้เบอร์นี้ไม่ได้เผลอไม่ได้ครับมันยิงนะครับต้องระวังครับ เอาคืนแล้วครับ2-1 คูก้าพลิกหลบเล่นครับพลิกหลบเล่นครับไปแล้วครับเบอร์13ครับไปแล้วเรียบร้อยโอ้โห นิดเดียวเลยนะครับลูกนี้ลูกเดียวยิงโอ้โหเรียบร้อยแล้วนะครับตีเสมอได้แล้วนะครับ โอ้โหยังไม่ตามนะครับ ยิงข้างหลังโอ้โหผู้รักษาประตูแน่นอนมากครับ แล้วไปมาแล้วครับพามาแล้วครับพาหนีมาแล้วครับพาหนีมาอีกทีครับทำไงครับกดได้ครับ โอ้โหเกือบไปครับ มาแล้วครับ แต่ยังไงครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับโอ้โห ลูกนี้มีโอกาสนะครับแต่ไม่ผ่าน เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โห โอ้โหปุ๊บพลิกปุ๊บพลิกกันอยู่หน้าประตูครับ เตียเป็นยังไงครับโอ้โห ลูกนี้เลื้อยไปเลื้อยมาจะล้มแหลมไม่ล้มแหลมยังไงกันแน่เนี่ย ครับเดี๋ยวขออนุญาต เรียบร้อยครับโอ้โห ลูกนี้คัดเข้ามาสวยจริงๆเนี่ย โอ้ลูกนี้ หมดแล้ว
เจเจมองกล้อง เอ็มเจเจ
ครับ ดู7นะ ไหร่เนี่ยมาแจ้งที่ประชาสัมพันธ์เลยนะครับ6 ขวบครับ6 ขวบครับไม่6 ปีครับ ครับ1พระครัง เลยนะครับยิงครับโอ้โหโอ้โหผู้รักษาประตูแน่นอนจริงๆนะลงคนหนึ่งไรโอ้โห ยิงไปแล้วนะครับเบอร์10นะกะเลี้ยงเข้าประตูเลยนะครับ ที่ร่วมชมเทิดพระเกียรติวันแม่นะครับ ก็รายการ CFC คิกบอลมัมส่งมาชิเลื่อนรถให้หน่อยนะครับ สอสันฐานขอฐานใช่ไหมครับผมก็เรียกขอฐาน ผมก็เรียก ขอฐานพอพานนะครับ8083นะครับขอฐานพอพาน8083นะครับ มาอีกยิงโอ้โห โอ้โหเข้ามือผู้รักษาประตูนะครับ ป้าก็ได้บอลอีกครั้งครับทำไงครับยิงนะครับโอ้โห ใช่นะครับเบอร์7กระโดดตามครับ ถูกกล้ามาแล้วครับเห็นนะครับอ้าวยังไงครับตกลงจะไปไหนกันครับ กระดาษก็ใหญ่พิมพ์ก็ตัวเบลอเชียว เอาละครับอ้าวโห ตอนนี้เปิดมาก็ เลี้ยงกันยิงกันไปเลยครับ6 ขวบ เพราะนั้นอะไรเกิดขึ้นได้ครับฟุตบอลนะครับ ยิงอีกแล้วครับคูก้าครับตกลง เท่าไหร่ครับสกอร์6แน่นะครับ เรียบร้อยอีกแล้วครับเท้าซ้ายนะครับ คูก้าครับตอนนี้
เฮ้ยไอเวียเปลี่ยนเหรอ
9-0ใกล้แล้วนะครับ ดู10นะครับ
เวียจัดไป
เตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมลาดสวาย กับคูก้าฟอเรสนะครับคู่นี้ ครับก็เดี๋ยวขยับเวลานิดนึงนะครับ บอยท่าพระจันทร์อะคาเดมี่ครับ ดีนะครับ
ยิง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 
สกอร์เลยนะครับคูก้า ลาดสวายก็ยัง เบียดกันอยู่นะครับ ครับตอนนี้ก็ไล่วีกันอยู่นะครับ โอ้โหส่งลูกนี้จ่ายสวยมากนะครับ ยิงยังไงครับ โอ้โห ยิง